อะไรอยู่ในบ้านไม่ค่อยได้เจอเพื่อนกเก่าๆเลยเจอแต่คนใหม่ๆขอบคุณนะคะคุยไ,ไปเ,เรื่อยๆเนอะคุยแต่ยี่ยุงก็ไม่ค่อยเครียดแต่ก็นั่นแหละอยากมีสาระอยากมีสาระอาหัวเต้นหัวรับเุ้ยแม่เอ้ยมาถึงนี่ไปทําไมละ้ะโนนอนก่อนเลยเนี่ยชีวิตอหมอมก็หมอมก็เอมอโทรหาไปยุงอยู่ เอาได้ใจใหยยุงเลยค่ะอ่ะอ่ะใยายจริงๆแล้วนะคะค่ะจริงๆไปเถอะเดี๋ยวหนาวขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยเขาเราเลยสวัสดีค่ะจะกระพงนีสันเทียสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะเวมาทักทายยายยุง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยคะ่ะขอบคุณสมบัติเดจเดอรขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายใชย่สวัสดีนะคะคุณนัทวัฒน์พลขุนทษสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ,ค,ค,ะคุณกีดราคาไปถึงไหนแล้วนาะขอบคุณทุกคนคะ่ะจกกักรเสียงเงียงเนะาะหันซ้ายหันขวามองตามกุณขอบคุณค่ะใหม่ก็ยังไม่สายเนาะเพราะว่ามันยังอยู่ใน ระยะปีใหม่อยู่ค่ะวันนี้ก็มาทักทายกันค่ะเขาคิดว่าเขาจะทําคลิปไอ้อจะคลิปอะไรนอไอ้จเจ๋วผยูยังไอเจ๋วมันบอกว่ามันมาบ้านถ้ามันมาบ้านเขาแล้วนะ่ะก็ไม่เครียดก็ไม่อะไรแต่ว่าอย่างคุณกิฟเนี่ยพอตะแลกเข้าไปก็ไปนั่งฟังอยู่พอที่นี่พอพอคุณกิฟไปส่วนมรณะแหล่ะเยี่ยหรือมันสองสามจะยุย้งยังไม่ดูวันที่เลยเดอ้อขอบคุณนะคะ พีเอ็มบอกว่าสองสามเนาะขอบคุณค้าค่ะขอบคุณขอบคุณเช่นกันค่ะที่แวะเข้ามาทักทายนะ,ะเด้อค่ะเด้อได้หลายเลยค่ะขอบคุณมากมากเลย <c oughs> อันเดียนะชีวิตค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณมากมากนะคะแต่นี่ปใจเป็นหินโทรศัพท์ดีแล้วก็ลงลงคลิปเด้ออย่ายุงย่งกันเลยไข่ของก็สนุกดีเฮฮาเนาะ ขอบคุณนะคะที่ได้มาทักทายขอบคุณได้หลายเลยค่ะเองเฮงกวงขอบคุณนะคะโนราทีจ้าเอจ้เอไปไหนมาก็ติดงานพี่ใหม่เลยค่ะบ้านเจ้านายครัมีแรงว่าคยนีไ้ได้ทำสักผาคุ้งเข่าตอร้นล้นโอเคก็อืมอืมอืมอะไรฮะอะไรฮะ ประมาณห้าสิบนาทีนั่นแหละถูกต้องแลวแหละประมาณนี้แหละเนาะนอะ้องไจ้าจ้าขอบคุณนะคะน้องคีมขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องเลยนะคะยายุงวงจีโน่เด้อขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะมาทักทายยายุงที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะเอาแล้วใส่ใจนึงเด้อ <laughs> กดไลค์นะคะอย่าก,กดไลค <laughs> ์บ้าบอบ,บไปเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย อันนี้ลงทําแป้งบ้าบอๆมั่งอะไรก็เนาะเราแจ็คกระพงเนาะเราต้องทําเดี๋ยวก็จะเห็นทีเบเขามาเด้อหนูเด้อขอบคุณมากมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนคะ่ะทิเวตมาทักทายจ้าสวัสดีนะคะหนูไปถึงบ้านหรือย,ยังหนูไปถึงกรุงเทพหรือยังไปถึงที่พักหรือยังคะขอบคุณนะคะพัก <laughs> ผ่อนก่อนใช่ไหม อยนี้ยุงย่งแหละมดบ้านเนาะเราไม่ได้นอนเนาะเออก็อยากนอนก่อนแต่ก็มีหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่รู้ถามว่าอย่ายุ่งขึ้นจั็คงงก็ยังไม่ตอบยายุงย่งจําไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะคะอันเดียมาแล้วมาแล้วไปนั่งยีตาตาสองเอออ่านหนังสือตาหีิ่วหมดเลยยิงก็ตาหน่อยอยู่เฮ้ ขอบคุณนะคะถูกต้องจ้าเหนื่อยอยู่ไม่ถูกเลยสามวันสี่วันทำไงดีน้อททำไงดีน้อ,อยนั่นแหละขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนคะ่ะที่แวะมาทักทายขอบคุณนะ้งคิ๊นเนาะเนาะขอบคุณนะคะเฮ้ยน้อเออสวัสดีจ้าน้องคีมตอบกลับสมบัติสวัสดีปีใหม่ไปวันที่สองนั่นแหละ เขามีงานวันที่สองหรือวันที่สามเดียยายุงไม่รู้ไหนสองส่เนาะน้องู้เนาะเราไปเพราะว่าก็หลายคนอยู่ที่ที่เห็นเขาบอกว่าเจอปัญหายอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะจารินวงจิโน่ขอบคุณนะคะเพื่อนๆไม่จําเวลาไม่ถูกยายุงมาไม่มีใครรู้ <laughs> วันที่สามมีน้านาะเอาตังค์มาให้สวยตรงไม้ดา20บาท <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้าน้องสวยใครเห็นเขาดังคุยแล้วก็ยิ้มเนาะก,ก็เออเออแต่โลกดีแบบมันไม่ไม่ไม่เครียดแต่เนาะพูดถึงเรื่องเนาะถ้าพอเราเข้าไปดูด้วยสวัสดีปีใหม่ครับนะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะเออใครท่านหมีน้องหมีค่ะ <c oughs> หายไปหลายวันหายไปหลายวันค่ะหายไปหลายวันตีปีใหม่อยู่เนาะ เรียกนัดก็ได้นะจะนะคะแต่นี่ไปใจไปถินชื่อเล่นนัดคะ่ะอ๋ <c oughs> ออานนต้องชี้นิวอย่างเดียวฝังอยู่จ้าขาของอยู่จ้าขอบคุณจ้าน้เนาะ <c oughs> จริงๆเลยประมาณเนี่ยเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยหลายมาันละอย่ายุงไม่ไรจักที หกเจ็ดวันแล้วแหละก็เลยเออเอาจักหน่อยดูใช้เงินเออเขาเรียกอะไรนะเฟซบุ๊กไม่นอโอโว้ยน่อชีวิตนี่นออจะรีบจะให้ก็ไม่ให้จักทีใหรให้มาเถอะไม่ได้เจอกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะน้องคิมสวัสดีปีใหม่จ้าพี่จ้าสวัสดีเหมือนกันหนูค่ะแต่นี่ไปใจเป็นหิน ขายของร่ำรวยร่ำรวยได้จ้าเด้อขายดีๆตลอดปีเลยแล้วมันสั่นปวดหัวพรอมเลยไม่ได้กินก็เข้าขอบคุณนะคะจะไม่เข้ามาดูก็เพราะชื่อผมพี่ดีอโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวนี้ไปใจเป็นหินน้องนัดหนุนนี้ท <c oughs> ี่ยหญ่ยุที่เอาคุยเรื่องน้องลาทีดูคุยเรื่องรถแห่ดูแ <c oughs> บบ มันเล่นยังไงไม่รู้ไม่เห็นคือมาเมื่อก่อนเลยเป็นพ่อนักล่องใหม,ม่ไม่รู้ว่าว่าอืมออกม,มาแล้วน้ทรีถามยายยุงว่าเมาไหมวะเดียวยายยุงกินไม่ได้คิดแล้วสันจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเอ,อส,สมบัติสมบัติข่ายของไหมวะนี่เก็บร้านคนหูหนวกไม่อยู่เหรอ <laughs> <laughs> อยู่ อยู่ได้อยู่คนเดียวขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยเปดหานดวงตามีเพื่อนยี่ยุ่งอุ้ยดีใจค่ะดีใจดีใจเจ้แเม่น้องมุกดาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะก็ยังไม่ก้าดีค่ะยังอยู่เดี๋ยวไม่ได้ทักถายเลยนะคะคุณบันทึกการเดินทางน้องอู๋อูสวัสดีนะคะสวัสดีปี ขอบคุณทุกคนคะ่ะที่แวะมาทักทายคุณมากมากเลยคะ่ะโอเคเดาเดา <laughs> อ๋อเดอกกุมภาหายไปหลายวันหายไปหลายวันคะ่ะ <c oughs> หายไปหลายวันดีปีใหม่อยู่เนะาเนะชื่อจักรพงศ์เนาะชื่อจักรพงศ์น้สันเทียสวัสดีปีใหม่นะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงตลอดปีเลยคะ่ะทอนนู่นหายหนาวหรือยังคะ เออเอ่อ,เ,อ,อเพชรบุญหายหนาวหรือยังเอยเขาดินก็กินแล้วมันสั่นปวดหัวพรอมหรือไ่ได้กินก็นเข้าขอบคุณนะคะจะไม่เข้ามาดูก็เพราะชื่อผมพี่ดี <c oughs> ไปวันที่สองนั่นแหละเขามีงานวันที่สองหรือวันที่สามเดียยังยุงไม่รู้ไหนสองสมัยนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะน้องอุ๊น้องอุ๊อ เออเดี๋ยวยายยุงก็พยายามดูอยู่นะน้องอูม๊มันะนูหายหนาวหรือยังคะเออเออเพชรบุญหายหนาวหรือยังเออเขาดินก็เดี๋ยวกูพาเสียงเออกรรมการบอก <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนสมบัติคนงามสมบัติระยะน,นี้ก็ไม่ค่อยได้ อุ้ยแต่แยายยุงไปเที่ยวอยู่ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เพราะช่วงนี้ติดปีใหม่ชี้บาตฟมาแล้วเน้นก็มาแล้วเด้อปีใหม่อ่างเปาเต็มเป๋าเลยแต่ไม่ใช่ยายยุงใช่ไหมของน้องนาทีใช่ไหม <laughs> <laughs> เปลี่ยนแต่ชื่อเขาอยู่นี่แหละขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะมาทักทายกิตติด้ะมันมันมันต้องหาเห <laughs> มือนช่วงที่ยายยุง เออนั่นแหละรถก็เลยใจดีหน่อยนึงดีใจหน่อยนึง <laughs> ใจดีได้ดีใจเป็นคนละความหมายเน,ะนยาะเนาะจักรพวงเนาะขอบคุณนะคะใช่เหงๆอปัง,ปงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปนะครับทุกข